สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมกเช่นเคยนะคะ กับช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel จ้ะวันนี้แม่หมกจะพาเพื่อนๆมาไล่มด อุ้ยมดเกาะใบกิ่งพวงมะเขือพวงจ้ะเพื่อนๆไต่ยัวเยียไปหมดเลยทำให้เกิดเพลี้ยนะคะ มดมาไต่มาตอมทำให้เกิดเพลี้ย เราจะมากำจัดมดและกำจัดเพลี้ยด้วยกันนะคะเพื่อนๆว้าว มาดูใบดูใบ นี่แบบนี้เลย เริ่มมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ เยอะแยะไปหมดเลย มากำจัดเพลี้ยด้วยสิ่งนี้กันเลยจ้า ยาสีฟัน ก็จะมีความเย็นฟลูออไรด์ของเขานะคะ ก็จะกำจัดมดได้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยจ้า มาเลยค่ะเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ ในการกำจัดมดเพลี้ย ไฟไรแดงใช้ได้หมดเลยค่ะ สิ่งแรกของเรานะคะก็จะเตรียมยาสีฟันค่ะเพื่อนๆ ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์มีความเย็นนะคะ จะกำจัดมดได้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ สิ่งต่อมามะกรูด มะกรูดของเขานะคะ ก็จะมีน้ำมันหอมระเหย ช่วยไล่มดไล่แมลงอย่างดีเลยค่ะ สองสิ่งนี้นะคะกำจัดมดกำจัดเพลี้ยด้วยกันเลยวันนี้นะคะแม่หมกจะพาเพื่อนๆไปฉีดพ่นทางใบด้วยสองสิ่งนี้กันเลยจ้ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็คลึงก่อนค่ะ คลึงบีบมะกรูดนะคะ ให้น้ำน้ำมันหอมระเหยเขาออกมานะคะเพื่อนๆ บีบคั้น นี่เขาก็จะออกมาเป็นน้ำน้ำเป็น ว้าว นี่น้ำมันหอมระเหยนะคะ ช่วยไล่มดไล่แมลงอย่างดีเลย เตรียมน้ำมาหนึ่งฟอกกี้ค่ะ ใครไม่มีฟอกกี้หรือว่าใครไล่มดไล่แมลงเยอะนะคะ ใช้เป็นเครื่องพ่นเลยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เราก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ หาได้ในครัวเรือนเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆ นี่ ยาสีฟันของเราก็ใช้ ประมาณแค่นี้จ้ะ นี่ เราก็จะใส่ไปในขวดเลย แบบนี้นะคะ ค่ะหลังจากที่เราใส่ ยาสีฟันลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่หมกก็จะพาเพื่อนๆเขย่า เขย่ายาสีฟันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหั่นมะกรูด มะกรูดของเราก็จะมีหั่นเอาแต่ผิวนะคะ มันหอมระเหย ไม่ต้องไปซื้อนะคะ เราประหยัดหาใช้ได้ในครัวเรือนเรานี่แหละจ้ะเพื่อนๆ นี่เลย มันหอมระเหยอย่างดี โอ้ยออกมาเยอะแยะเลย แล้วก็หย่อนลงไปใน กระป๋อง ฟอกกี้ของเรานะจ๊ะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยจ้า วันนี้เราจะไปกำจัดเพลี้ยด้วยสูตรง่ายๆด้วยสองสิ่งนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆ มะกรูดกับยาสีฟัน ขั้นตอนต่อไปเราก็ นำฟอกกี้ปิดฝาจ้ะเพื่อนๆ ปิดฝาให้แน่นเขย่า เขย่าให้ยาสีฟันของเราเกิดฟอง โอ้ ได้ที่แล้วจ้า ไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ได้น้ำ ปุ๋ยฆ่าเพลี้ยฆ่ามด น้ำปุ๋ยมหัศจรรย์ด้วยกันแล้วนะคะ ไปกำจัดด้วยกันเลยจ้า นี่นะคะเพื่อนๆ เราก็ได้น้ำปุ๋ยมหัศจรรย์ของเราแล้ว เราก็จะมากำจัดมดด้วยกันค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เยอะแยะยั่วแยะไปหมดเลย ฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดไปเลยจ้า ไม่เป็นอันตรายกับพืชผักของเรานะคะ เก็บกินได้เหมือนเดิมจ้ะ ฉีดพ่นแบบนี้เลย ว้าว เยอะแยะมากมายเลยจ้า เพื่อนๆ เพลี้ยขาวๆนี่นะคะ แล้วก็กำจัดมดกำจัดเพลี้ยด้วยสูตรเด็ดเคล็ดลับของเราเลย น้ำปุ๋ยมหัศจรรย์นะคะ เพื่อนๆ ขออภัยด้วยนะคะ รถรถวิ่ง ฉีดไปเลยค่ะ ลูกก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีอันตรายต่อร่างกายของเราเก็บกินได้เหมือนเดิมจ้ะ ฉีดไปเลย เพลี้ยขาวๆนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ ก็จะหายไปเลยนะคะ นี่ตามใบฉีดไปเลย อาทิตย์ละ หนึ่งครั้งค่ะเพื่อนๆ เจอเพลี้ยแบบนี้นะคะ จัดการด้วยสูตรนี้กันเลยจ้า เยอะๆเลย โอ้ มาจากไหนกันคะเนี่ย เต็มไปหมดเลย ค่ะ วันนี้นะคะ เคล็ดลับดีๆ วันนี้แม่หมูก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆท่านไหนปลูกมะเขือมะเขือพวงหรือพืชผักทุกชนิดนะคะ มีเพลี้ยมาไต่มา ค่ะ วันนี้นะคะ เคล็ดลับ กำจัดเพลี้ยและมดของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ด้วยสูตรง่ายๆ พื้นบ้านเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ปลูกมะเขือมะเขือพวง มดเพลี้ยมาไต่มาตอมใช้สูตรนี้กันเลยนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะเพื่อนๆ ฉีดพ่นไปเลยจ้า นี่เลยค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยจ้า ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ